นี่เงินลงทุนทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เงินนี้ฉันขอแล้วกันด้วยไอ้น้อง
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้
ไปเลย เฮ้ย
โทษทีนะ เงินเนี้ยฉันขอ
อย่าทำแบบนี้กับกูด้วยเฮ้ย เฮ้ย โถ่ย ทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ เอาไงดีวะกู มานี่ มานี่ มานี่
นี่แหละค่ะคุณตำรวจเก้าอี้ที่มานั่งเมื่อกี้
มันใช้รถอีซูซูใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเชฟโรเลตค่ะ
ไปหาต่อ
โอ๊ย พี่คะ อย่าเพิ่งไปเลยนะคะ ช่วยอะไรหน่อยได้ไหม คือว่าวันนี้วันเกิดพี่ชายหนูนะคะ พี่เขาป่วยทางจิต หนูอยากทำให้พี่เขาดีใจ พี่ช่วยไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาหน่อยได้ไหมคะ
ผมยุ่งอยู่ ขอโทษนะครับ
นะคะพี่ วันนี้เป็นวันเกิดเขามันเป็นวันสำคัญจริงๆอะค่ะ คือว่าพี่หนูเขาป่วยทางจิตนะคะ หนูอยากทำให้พี่เขาดีใจ นะคะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่แป๊บเดียวนะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ไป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  อ่ะน้อง birthday นะ
กินเค้กสิคะพี่ฟุ๊ก ทำไมไม่กินล่ะคะ
หายได้นะฮักกาก
อะไรนะคะ
หายได้นะกากนะ
อ๋อ คุณคะ ฉันขอหน้ากากให้พี่ฉันได้ไหมคะ
กาก
นะคะพี่ นะคะ
ไม่ได้จริงๆน้อง พี่ต้องเอาไปทำมาหากินอยู่
พี่คะ ฉันขอร้องแล้วนะคะ นะคะพี่ นะคะ นะคะ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว ตัวเท่าคุณเดินมาแถวนี้ไหมคะ
ไม่เห็น
คุณแน่ใจเหรอ ว่าไม่เห็น
แน่ใจสิ
คิดว่าฉันจำแกไม่ได้เหรอ คุณตำรวจคะ อย่าให้มันไปหลอกลวงชาวบ้านอีกนะ
แต่เงินนั้นไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วนะครับ
ก็มาอยู่ที่ผมไง ผมคือตำรวจ
เฮ้ย นี่มาอะไรกันวะ
ไป ไปชดใช้กรรมที่ในคุก ไป
คุณตำรวจอะไรเนี่ยอะ เอ้ย
ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ผมว่า
งูพี่ออนงู
ไหนพ่ออยู่ไหน
มันหนีไปแล้วพี่ มันหนีไปแล้ว พี่ลองเช็คดูสิ พี่ว่าพี่โดนมันกัดไหม
ปอพี่โดนงูกัดพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยนะ
พี่โอ๊ตพี่ใจเย็นก่อนนะ พี่อยู่เฉยๆก่อน ห้ามขยับนะพี่ พี่โอ๊ตอยู่เฉยๆก่อนนะ เดี๋ยวพี่กินน้ำก่อน
โอ้ยทำไมปวดหัวจังวะเนี่ย เฮ้ยไปโรงพยาบาลโดนงูกัด เฮ้ย แล้วรอยกัดอยู่ไหนอะ โถ่เอ้ย ฝันไปเหรอวะเนี่ย ปอ ร้องไห้ทำไม เฮ้ยพี่ถามว่าร้องไห้ทำไม ได้ยินพี่ไหมเนี่ยปอฮะ ปอ
พี่โอ๊ต พี่ยังวนเวียนอยู่แถวนี้เหรอ
พี่โอ๊ตเขาไปสบายแล้วแก
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
เขาไม่ได้ยินที่นายพูดหรอก เพราะว่านายได้เสียชีวิตไปแล้ว จากเมื่อเช้าที่โดนงูกัด
<laughs> อย่ามาโม้หน่อยเลย ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็คุยกับนายอยู่ ทำไม คิดว่าตัวเองเป็นเทวดาเหรอ
ถ้านายไม่เชื่อ ฉันจะพานายลงนรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เฮ้ย
ณ จุดนี้ ไม่มีใคร สามารถปกป้องแกได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายไปไหนไม่รอดหรอก นอกจาก จะสารภาพบาปมา
โอเคโอเคโอเคยอมรับก็ได้ ผมไปโกงสร้อยทองผู้ชายคนหนึ่งมา
เอาอะไรครับพี่
ผมเอาของข้างหลังนะครับ
อันไหนครับ อันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้
ไหวไม่ใช่
อันนี้เหรอพี่ อันไหนอะ
เฮ้ย ขอโทษทีนะครับ พอดีลืมเอาเงินมาไม่เอาละ
เอา มาซื้อของไม่เอาเงินมาเนี่ยนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันหนังยางนี่ เฮ้ย สวยแล้วไง
มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยบอกนะ ว่าแกทำทองหาย
คือลูกค้าคนเมื่อกี้ครับ เขาเอาหนังยางมาเปลี่ยนทองไปครับคุณเล็ก
ทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้ ขายของมีค่าทำไมไม่รู้จักระวัง เงินเดือนแกไม่ต้องเอา และรีบไปตามทองกลับมาด้วย ทำไม่งั้นแกต้องรับผิดชอบ
คุณเล็กครับ
จะปล่อยไปไง โอ๊ยทำไมฉันมีลูกน้องโง่แบบนี้เนี่ย ดูเส้นอื่นสิ อะไรวะเนี่ย เอามือตัวเองไปขายดีกว่ามั้งน่าได้ทองหลายบาท
เฮ้ยพี่ คืนทองให้ผมเถอะครับ
น้องพูดอะไร ทองนี่พี่ซื้อมานะ จะไปไหนก็ไปไปน่ารำคาญว่ะ
เอาพี่
พี่คะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พี่ผู้ชายคนนี้ครับ เขาเอาทองจากร้านผมไป แล้วถ้าผมเอากลับไปคืนไม่ได้ผมต้องรับผิดชอบครับ ผมก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง จะเอาเงินที่ไหนซื้อคืนเนี่ย โอ้ย ยอมรับได้สักทีนะ
เฮ้ย แกมาอยู่นี่ได้ไง
ฉันเป็นคนพาเขามาเอง และเป็นคนวางแผนทั้งหมด สันดานพี่เนี่ย มันแก้ไม่หายเลยนะ ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันแค่รอพี่สำนึกผิดต่อฉัน แต่มันคงไม่มีวันนั้นหรอก เจ้าของร้านค่ะ ดำเนินคดีได้เลยค่ะ
ได้ครับ
เอ้ยพี่ผมขอร้องละครับ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันแค่รอบเดียวเองนะ
ไป
โอ้ยอะไรเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย โห นี่มันต้องเป็นเงินจากสวรรค์แน่ๆเลยอะ
น้องน้อง ช่วยพี่หน่อยพี่ตกแล้วเร็ว
เอ้าคุณ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะได้ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย
เออนะตอนนี้ช่วยก่อนเถอะเร็วไอ้
แป๊บนึงคุณ เอาคุณโดนลงเลยโดน โอ้โห
หลังหักมาบ้าง
โอ้ยคุณ แล้วคุณทำยังไงถึงขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อะเล่นไปไอ้แมงมุมเหรอปล่อยใยงี้ปะ
ไหนไอ้ชูนั่นมันอยู่ไหน หายไปไหนแล้ววะ
พี่เล็กมันไม่มีจริงๆไปเถอะ
เฮ้ย นี่อย่ามายุ่ง อยู่ไหน
มันไม่มีเฮ้ยพี่เล็ก
คุณตอนนี้ช่วยผมก่อนอย่าให้เขารู้ว่าผมอยู่ที่นี่ไม่งั้นผมซวยแน่เร็ว
นี่คุณเป็นชู้กับเมียเขาเหรอ
เฮ้ยเบาๆสิ ตอนนี้ช่วยก่อนเร็วๆ
ได้
มือ คุณ เอาอะไรมาทาหน้าผมเนี่ยฮะ
พูด ใส่เสื้อก่อนเร็ว เดี๋ยวสิคุณ เร็วๆสิคุณ
บอย
โอ๊ย
ไอ้ชูนั่นมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ โถ่ ครั้งนี้มันรอดตัวไปได้ ครั้งหน้ามันเจอดีแน่
พี่เล็ก พี่มันไม่มีจริงๆพี่เชื่อฉันสินะ
หายไปไหนวะ ไปเข้าไปในบ้านไปเคลียร์กัน
โอ๊ยพี่เล็ก
เขาไปแล้ว
แล้วสรุป เอาอะไรมาใส่หน้าผมเนี่ยฮะ
อ๋อ ขี้หมาขี้หมา ก็คุณบอกให้ฉันช่วยฉันก็เลยช่วยคุณไง ส่วนเงินพวกเนี้ยฉันขอนะ
ฮะ
ไอ้โอ๊ตทำไมมอมแมมขนาดนี้วะ แล้วไปดูบ้านมาชอบไหม
ชอบบ้าเลยเหรอ
ส่วนนี้ เป็นห้องนอนค่ะ สรุปแล้ว คุณพี่ชอบบ้านหลังนี้ไหมคะ
ชอบครับ ชอบมาก ถ้าคุณพร้อมจะขายบ้านหลังนี้ผมจะซื้อทันทีเลย
งั้น คุณพี่ จองไว้เลยไหมคะ
เฮ้ย พี่ ผัวฉันมา
แพม นี่มึงเอาชู้มาใช่ไหม มึงรีบเปิดประตูเลยนะไอ้แพม
ฉันแค่เห็นว่าพี่รวยเฉยๆก็เลยหลอกว่ามีอะไรกันอะตอนนี้พี่หลบไปก่อนนะ
คุณจะบ้าเหรอ หลอกผมมาเพราะเรื่องแค่นี้นะ
ถ้ามึงไม่เปิดกูจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ ไอ้แพม
น้องแต่พี่ไม่เกี่ยวอะไรเลย
โอ้นะหลบไปก่อนตอนนี้ผัวฉันมาแล้วไป
เอา
ไปสิ
อะไรวะ โอ้ย
ไปเร็ว
มันก็เลยหนีเหมือนมันเป็นชู้เนี่ยนะ
ก็นั่นน่ะสิ คนบ้าอะไรวะหลอกไปซื้อบ้านเพื่อที่จะ
ก็เลยกลายเป็นชู้ไม่รู้ตัวสินะ ไป
ตอนนี้ไปส่งกูโรงพยาบาลหลังหักแล้วไม่รู้ โอ้ย